สวัสดีครับ ขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีก วันนี้เป็นเกมที่สนามบุญญจินดาครับโปลิศเทโร FC เปิดบ้านเจอแชมป์เก่าสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด
และนี่คือ11ผู้เล่นตัวจริงของเจ้าถิ่นครับมังกรโล่เงินครับโปลิศเทโร ส่วนทีมเยือนอย่างกวางซ่งหมาภัยครับมาในชุดขาวนะครับวันนี้ครับ
เนี่ยครับเจ้าถิ่นโปลิศเทโรครับอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนะครับไม่ชนะมา 6 เกมหลังสุดในลีกนะครับเอาละครับเกมเริ่มครับทีมเยือนครับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดแชมป์เก่าเป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนะครับอยู่ในชุดขาวครับบุกจากขวาไปซ้ายครับในขณะที่เจ้าถิ่นโปลิศเทโรนะครับก็อยู่ในชุดเก่งนะครับ แดงกางเกงดำครับ ไปแล้วครับ อาทิตย์ในกรอบเขตโทษไหลกลับมาลูกนี้แล้วจะยิงโอ้เบาเกินไปครับ โอ้อดิศักดิ์ศรีกำปังครับแล้วดูครับณรงค์จันทร์เสวกเติมขึ้นไปณรงค์คืนกลับมา แล้วเปิดอาทิตย์แล้วตวัดยิงลูกนี้ครับโอ้ตรงกรอบครับแต่ว่าสรานนท์ยังป้องกันได้ครับ ครับสินไพโรจน์ให้สัญญาณครับ สนุกรานปั่นเข้าไปจังหวะนี้แล้วโขกลูกนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้ 1-0 ไปแล้วครับสิงห์เชียงรายครับแล้วผู้ตัดสินว่าไง
โอ้โหเดี๋ยวก่อนครับ
โอ้โหครับ
อย่าพึ่งครับ
ไม่ได้ครับ
เช็ค VR
คือหน้าที่ของบรินเนอร์เนี่ยต้องหม่งให้เข้าไปก่อนแล้วครับ
ใช่ครับ
คือยังไงเกมเดินไปก่อนครับเพราะว่ามี VAR อยู่แล้วครับ
อ้าวสุดท้ายสรุปว่าไม่ได้นะครับ
โอ้โหเนี่ยครับ
confirm ครับ
ทุ่มเร็วเลยครับไปที่เกรกลูกนี้เปิดเข้าตรงกลางโอ้โหครับ แม่ตรงนั้นเนี่ยมีอดิศักดิ์นะครับแต่ว่าสุดท้ายบอลนี่ออกหลังไปครับ
ดูอีกครั้งครับเกรกฮูล่าเปิดมาในจังหวะนี้ ดีว่าไปฉลับทางด้านของสราบุตอินแป้นก่อนนิดนึงครับครับ
แต่มุมของเชียงรายครับสนุกรานถิ่นจอมครับแบ็กซ้ายเปิดด้วยซ้ายเข้ามาแล้วบรินเนอร์เอริเก้มงเข้าไปลูกนี้โอ้แล้วผ่านปากประตูครับซ้ำอีกทีไม่ได้ครับเชียงราย ครับเปิดมาทางซ้ายครับอาทิตย์บุตรจินดาอาทิตย์เข้าในกรอบเขตโทษแล้วแย่มาจังหวะนี้ครับโอ้ต้องปัดเลยครับสรานนท์ครับแม่สัญชัยดักได้เอาแล้วดูจังหวะนี้มีโอกาสซัดด้วยซ้ายโอ้โหแล้วชนเสาครับ โอ้โหครับแล้วโอ้ดาบสองไม่ได้ด้วยครับ
โอ้โหดูอีกทีครับจังหวะหน้ากรอบเขตโทษด้วยซ้ายครับบอลกระดอนพื้นนิดนึงครับแล้วชนเสากระดอนออกมาครับเป็นอัครวินสวัสดีครับ โอ้โหยิงดีจริงๆครับ
อาทิตย์บุตรจินดาครับเอาครับทางซ้ายครับ อาทิตย์ดวลกับบรินเนอร์เอนิเก้อาทิตย์ โยกเข้าขวาแล้วแกรกโค้งลูกนี้โอ้ติดเซฟครับแล้วโค้งอีกทีหนึ่งไม่ได้อีกครับซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โหสามดาบครับแม่แต่ว่ามีเสียงนกหวีดมาแล้วครับ
เกรกได้หม่งนี่ไปติดก่อนนะครับนี่ครับจังหวะเปิดโค้งมาแล้วสนุกกรานเนี่ยไม่ได้มองตัวหลังครับโอ้โหแล้วเป็นเซฟครับ
พิธีวัฒน์มีขอบอลตรงกลางพลิกได้ครับโชติพัฒน์กดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ
จังหวะยิงของโชติพัฒน์พุ่มแก้วครับ
ชิง 1-2 มา แม่ในสนามมีบอกไปไปไปนะฮะไม่รู้ฝั่งไหนนะฮะพิธีวัฒน์ล็อกหนึ่งที แล้ว เจอกับณรงค์เปิดเข้ากลางได้แล้วยิงลูกนี้เอ้าเรียบร้อยไปแล้วครับโอ้โหครับได้ไหมครับ เอ้าแล้วข้ามเส้นหรือยังครับเนี่ยครับอัครวินสวัสดีครับแต่ว่าเจ้าตัวมั่นใจครับ โอ้โห
นี่ครับไม่มี ลูกนี้ใสสะอาดครับแล้วเรียบร้อยครับ
เนี่ยครับ โอ้โห
โอ้เข้าไป ประมาณ6ลูกครับลูกนี้ แต่ว่าบอลมันติดสปินครับแล้วมันกระดอนมาเข้ามือประสิทธิ์พดุงโชคครับ
ครับ
แต่ว่า confirm ครับเป็นประตูครับ
สรานนท์เปิดยาวขึ้นมา ต่อมาอยู่ที่ชาชาครับ ยังเก็บได้ที่เกรกแล้วผู้ตัดสินไพโรจน์บุญกำเนิดครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกครับ
หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรก
ก็เป็นสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดนะครับบุกนำโปลิศเทโรครับ
โปลิศเทโรเอฟซี 0 สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด 1
ได้ประตู จากอัครวินสวัสดีครับในนาทีที่ 43 ครับ เอาครับผู้ตัดสินไพโรจน์บุญกำเนิดครับให้สัญญาณเริ่มครึ่งเวลาหลังครับ เอกชัยสำเรเปิดโด่งเข้ามาแล้วโขกลูกนี้โอ้เบาเกินไปครับเนี่ยครับอดิศักดิ์ศรีกำปังครับแต่ว่ามันเป็นการโหนหม่งลูกนี้ครับ
โอ้จังหวะเปิดของเอกชัยสำเรนี่ได้ลุ้นครับแต่บอลครับ
โรยดูอีกที
อดิศักดิ์ศรีกำบังลอยขึ้นไปแล้วตัวกำลังตกครับแม่พอมงไปเนี่ยบอลก็ไม่มีน้ำหนักแล้วครับเข้ามือสรานนท์สบายครับ
ชาชาดวลกับชุมพลชาชาจะไถชุมพลยังเคลียร์ได้ครับโอ้แกขยันครับชาชาไปปั๊มบอลได้อีกชาชาเข้าขวาเข้าซ้ายล็อกหนีชุมพลยิงด้วยซ้ายลูกนี้ชาชาโอ้ผ่านป้าปาประตูออกไปอีกครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับอัครวินมงไม่ถึงครับไอ้ครับดูครับ
โอ้โห
ล็อกจะไปขวาแล้วออกไปซ้ายชุมพลก็ไม่ทันครับแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านมาตรงนี้เนี่ยครับอัครวินก็โถมเข้าไปเต็มที่ครับ แต่เงยหน้ามาเจอเสานี่ก็ต้องเบรกไว้นิดนึงเลยครับ
ครับ เร่งแล้วครับสัญชัยทุ่มเข้ามาเกรกพลิกในกรอบเขตโทษแล้วเปิดเข้าไปลูกนี้ครับโอ้เข้ามือของประสิทธิ์พดุงโชคครับ
มาแล้ว เป็น
ขออภัยเป็นสรานนท์ครับ
จังหวะนี้ครับทุ่มมาเกรคูล่าจะพลิกได้ตรงนี้แล้วเปิดมันก็ลึกเกินไปครับ
มีณรงค์ขออยู่แล้วคืนกลับมาลูกนี้ติดบล็อกยังเข้าทางของเกรกแล้วตรงกลางกิรติโมงโง่ต้องปัดออกหลังครับโอ้โหครับเป็นสรานนท์ครับ super save จังหวะนี้ครับเอาละมาสวยครับเอกชัยสำเร็จครับเอกชัยมีพื้นที่เปิดลูกนี้กิรติโคกโอ้ครับไม่เข้าครับแม่พยายามสะบัดไปเสาไกลครับแต่ว่าหลุดกรอบไปนิดเดียวเท่านั้นครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับ กีรติเขียวสมบัติครับทำได้ดีแล้วครับแต่ว่าแม่บอลมันถากเสาออกไปครับ ดูครับเนี่ยครับจังหวะได้หม่งบนเส้น6หลาเลยครับแกสะบัดเยอะไปครับโอ้
โอ้เนี่ยครับโค้ชอ้นต้องออกมากระตุ้นทีมเลยครับโอ้ยเล่นสวยครับเอกชัยไม่ล้ำหน้าเอกชัยเปิดมาจังหวะนี้กีรติโคอีกครั้งโอ้โหครับแม่รอบนี้จะเล่นเสาแรกครับแต่ว่าสะบัดมากไปอีกครับ
โอ้โห3 ทีแล้วครับ
เชียงรายเปิดยาวมาเหมือนเดิมครับเป้าหมายอยู่ที่ชาชาแล้วเก็บได้ด้วยชาชาจะเล่นยังไงครับจะไปมุมธงหรือจะเลี้ยงจี้เข้าใส่ชาชาไหลต่อมาจังหวะนี้เอกนิษฐ์โอ้ยิงลูกนี้ครับโอ้ติดเซฟครับ
จังหวะนี้ทำได้ดีครับชาชาครับจ่ายเข้าช่องไปครับแล้วเป็นสุชานนท์มาลิซ้อนครับ
เป็นสุชานนท์
ดูอีกทีครับนี่ครับพามาแล้วเห็นแล้วให้ง่ายๆครับไปตามทางเลยนะครับแล้วหักข้อตรงนี้โอ้โหประสิทธิ์พดุงโชคล้มตัวเซฟไว้ได้ครับ
อ้าวตัดสินใจเปิดครับสนุกรานเป้าหมายอยู่ที่โอ้โหชาชา แล้วต้องรีบแล้วครับโปลิศเทโรครับตอนนี้ทดครบแล้วแล้วผู้ตัดสินครับ แม่ผู้ตัดสินไพโรจน์บุญกำเนิดครับเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับที่สนามบุญยจินดาครับ